Again through all the pain. It's easy for now, but I still feel the same. Yeah, I still feel the same.
สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะมารีวิว ของที่สั่งซื้อนะคะ พี่อ้อยซื้อสั่งซื้อกับน้องปูนะคะ น้องปูที่อยู่เมืองนอกเนาะสั่งไปน่าจะมีเกือบ3 อาทิตย์นะคะ3 อาทิตย์หรือ1 เดือนประมาณนั้นเนาะพี่อ้อยไม่มั่นใจ เห็นไหมเอ่ยก็เขียนว่าพี่อ้อยกมลรัตน์นะคะกระเป๋าค่ะพี่อ้อยสั่งกระเป๋ามาเนาะยี่ห้อนี้นะอันนี้ที่เช็คราคาดูในไทยนะคะ ก็หลายอยู่นะคะ อันนี้มีป้ายทองให้ด้วยนะคะป้ายยี่ห้อค่ะนะคะ เพราะว่าบอกลูกสาวเนาะเขาก็ไปเช็คดูราคาในไทย น้องปูมีแถมของให้ด้วยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นน้ำหอมนะคะและนี่ที่มาร์ครู้สึกจะเป็นมาร์กหน้าเนาะถ้าพี่อ้อยจำไม่ผิดนะคะ น่าจะเป็นที่มาร์กหน้า ตัวนี้นะคะจะสะพายก็ได้นะคะ จะสะพายก็ได้เนาะเพราะว่าเขามีสายมาให้นะคะ สายนี้เป็นหนังแท้นะคะ ถ้าเราไม่อยากสะพายนะคะ เราจะใช้หิ้วก็ได้นะคะ ตัวนี้เป็นกระเป๋า น้องบอกว่าเป็นทรงถังนะคะ ถังนะคะ ก็คือจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมก็มีหูหิ้วโอ้ย <laughs> มีหูหิ้วให้นะคะ ก็น่ารักนะคะ ทรงนี้รู้สึกว่าวันนั้นที่พี่อ้อยสั่งจะบอกว่าเป็นตัว8 นิ้ว 8 นิ้วนะคะเป็น8 นิ้ว ตัวนี้ราคา 6,290 บาทนะคะแต่ว่า พี่อ้อยสั่งกับน้องบ่อยเนาะ ซื้อนาฬิกาซื้อกระเป๋าซื้ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ น้องเขาก็เลยลดให้นะคะลดเศษให้พี่อ้อยเหลือ 6,200 นะคะ ใบนี้เหลือ 6,200 แสงอาจจะไม่ค่อย โอเคเท่าไหร่นะคะ ข้างนอกเสียงดังค่ะวันนี้พี่อ้อยมานั่งรีวิวในรถนะคะเพราะว่าพอดีแบบวันนี้วันเสาร์เนาะทางโครงการเขาก็ปล่อยให้ บ้านต่างๆเขาเข้ามีช่างเข้ามาทำได้มารีโนเวทหรืออะไรประมาณนั้นเนาะ แต่ว่า ถ้าเป็นวันอาทิตย์เขาก็จะไม่มีใครเข้ามาเลยนะคะคือทางนี้เขาจะมีกฎห้ามนะว่าอาทิตย์ห้ามเข้ามาทำงาน พวกช่างพวกอะไร ก็ปล่อยวันเสาร์ก็เลยจะมีคนเข้ามาเยอะนะคะบ้านนู้นบ้านนี้เข้ามาทำกันเสียงเขาก็จะดังนะคะพี่อ้อยก็เลยต้องมาทำรีวิวในรถนะคะ สวยไหมคะ พี่อ้อยว่าน่ารักดีเนาะ เราจะหิ้วก็ได้จะสะพายก็ได้นะคะ คลิปนี้ก็สั้นๆนะคะเดี๋ยวพี่อ้อยจะ วางชื่อเพจน้องนะ น้องเขาใช้ชื่อเพจ อะไร พรีออเดอร์อะไรเงี้ยแหละเนาะเดี๋ยวพี่อ้อยเอามาวางให้พี่อ้อยจะไปแชร์จาก Facebook มานะคะเพราะว่า พี่อ้อยตามน้องเข้ามาเนาะตั้งเรารู้จักกันตั้งแต่สมัยที่พี่อ้อยทำช่องใหม่ๆนะคะแล้วก็ น้องเขาก็ขายสินค้านำเข้านะคะคือน้องเขารับ เป็นตัวแทนจำหน่ายจะบอกว่ารับหิ้วก็ไม่ได้เนาะน้องเขาเป็นตัวแทนนะคะ เขาก็จะมีสินค้าหลากหลายนะคะแบรนด์เนมเนาะเข้ามาขายในไทยตลอดนะคะถ้าใครสนใจนะคะเข้าไปสั่งซื้อได้ในเพจของน้องนะคะคลิปนี้ก็สั้นๆนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบพี่อ้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะคอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ